คำเตือน อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม DaDDy Slot อย่างเหมือนเดิมเลยอย่างเช่นเคยนะจ้าโอเคมาเกมสล็อต PG นั่นเองนะครับวันนี้เตรียมทุนมา 1,000 บาทโอเคเดี๋ยวมาลุยกันวันนี้ผมจะสู้แบบ bet นะ เกมใหม่ด้วยเกมใหม่ด้วยเกม bet เกมนี้ผมไม่เคยเล่นด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ตัวตลก Circus Delight นะเกมอยู่ในสวนสนุกมีการหมุนฟรีพร้อมตัวคูณสูงสุดถึงคูณ12มาดูอัตราจ่ายของเกมนี้กันก่อนนะครับ โอเค scatter เป็นปืนใหญ่แล้วก็มีวายเป็นตัวตลกแล้วก็มีรูปผู้หญิงกับลิงถือชิงเนี่ยมันอัตราจ่ายเยอะแล้วก็10กับเลข9มันอัตราจ่ายน้อยนะจ๊ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้ต้อง bet ละ125มาต้องมาแล้ววันนี้ มาแบบนี้เลยมาแบบ bet เป็นหนักๆฮึบ ต้องแตกแล้ว300ยังไง มา รองเท้า5คู่นะครับ ผมได้กำไร600 บาทวู้ โอเควันนี้ผมพักแค่นี้ครับจบง่ายๆถ้าชอบสไตล์ผมก็ฝากไปดูในช่อง DaDDy Slot นะครับมีวิดีโอมากมายให้คุณเลือกได้เลยจ้ะโอเควันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบาย